สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาแพ็คของกับข้าวที่ที่เราได้จุ่มมานะคะ ก็ไปแพ็คกับข้าวกัน อันนี้ก็เป็นของนะคะ ก็จะมี การนะคะ ที่เราจะสั่ง จะเอาไปแจกเพื่อนตอนเปิดเทอม ซึ่งตอนนี้ก็เปิดแล้วแต่ เป็นเรียนซัมเมอร์ เปิดแล้วจะเป็นเรียนซัมเมอร์โอ้ เรียนซัมเมอร์ยังไม่ได้เรียนจริงนะ โอ้ ก็เก็บเข้าไป ต่อไปก็จะเป็นสกุชี่กระต่ายนะคะ อันนี้ทำเอง อันนี้เป็นสกุชี่ ของหมู มันก็ slow slow กว่านั้นแหละ ก็จะเป็นการนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ของแถม แล้วก็จะไปเก็บของแถมใส่ เพราะว่ามัน จบแล้ว